นะคะ ทำข้าวเหนียวแก้วนะคะ เพื่อไปทำบุญพระอาจารย์วัดนนคูณน้อยให้ไปช่วยพรุ่งนี้แต่เช้านะคะ งานสอยดาววัดนนคูณน้อยเริ่มพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ พระฉันเพลเสร็จ นะคะ ก็เลยจะนำ ทำก็เอากล้วยนะคะ เอากล้วยกับ ข้าวเหนียวแก้ว200กล่องนะคะ ไปร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ แล้วก็ไปช่วยงานที่วัดนะคะ พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้ไป30 30ก็ดูก่อนว่าจะไปไหมแต่พรุ่งนี้ไปวันแรกนะคะ พรุ่งนี้นะคะ นี่คือเราทำข้าวเหนียวแก้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวอันนี้คือ วัตถุดิบก็คือดอกอัญชันเป็นสีเหลืองวันนี้นะคะ เราใช้ดอกอัญชัน มะพร้าวนะคะกะทิกล่องชาวเกาะน้ำตาลนะคะ แล้วก็เรานึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยนะคะ ทุกท่าน พรุ่งนี้นะคะ เริ่มสอยดาวที่วัดโนนคูนน้อยแล้วนะคะ ทุกท่านไปได้นะคะ ค่ะ นี่เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จน กะทิของเราแตกมันไฟกลางค่ะ ทุกท่านไฟกลางนะคะ ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำ นะคะทำข้าวเหนียวแก้วค่ะ สูตรโบราณนะคะ ไม่ทำหวานมากนะคะ ไฟเตาถ่านนะคะ พรุ่งนี้เอาไปร่วมทำบุญที่วัดโนนคูนน้อยค่ะ นึ่งข้าวเหนียวผึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้ไปค่ะพรุ่งนี้ไปนะคะ พระอาจารย์ให้ไปพรุ่งนี้แล้วทุกท่าน ค่ะ มาลา ดวง ถ้านี้เราจะใส่น้ำถ้ามันจับตัวนี่ อย่างเงี้ย ได้ยัง อีกนิดนึงเนาะแต่มันไม่แตกนะคะ มันไม่แตกอย่างนี้คือการ ได้แล้วนะ คือข้าวเหนียวเรา ทำข้าวเหนียวแก้วค่ะข้าวเหนียวใหม่ นะคะ20 โล อันนี้ดอกอัญชาไอ้ดอกไอ้สีเหลืองนะคะ ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติคือดอกทองอุไรนะคะ คือดอกทองอุไรนะคะ เราทำข้าวเหนียวแก้วไปทำบุญนะคะ ให้ทุกคนได้ทานวัดโนนคูณน้อย พระอาจารย์ได้ไปพรุ่งนี้ค่ะ งานเริ่มพรุ่งนี้นะคะ พูดข้าว ข่าวเฮียเด้อพี่น้อง เจ๊ทำ20 โล ข้าวเหนียวใหม่20 โล วัตถุดิบเราจาก ธรรมชาตินะคะ นะคะ เดี๋ยวเรา ต้องผึ่งให้แห้ง ทำไมผึ่งให้แห้ง ข้าวมันจะได้ไม่แฉะค่ะ งาแล้วก็ งาเราคั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเราปรุงแล้วไม่หวานมากนะคะ เราก็ต้องผัด ผัดไปเรื่อยๆจนแห้งนะคะ จนแห้งแบบ ไม่ติดกระทะอย่างเงี้ย นะคะ ทำข้าวเหนียวแก้วไปทำบุญพระอาจารย์วัดนนคูณบอกว่าให้ไปช่วยพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เปิดงาน นะคะ เราก็จะ เอาใส่เนาะ ข้าว20 โล อันนี้เพิ่งจะนึ่งได้ไม่กี่โลนะคะ นึ่งได้ประมาณ6 โล บ้านอยู่ในสวนนะคะ บ้านอยู่ในสวนทำให้เพื่อนๆเขาจะมาช่วยช่วงเย็น นะคะ พรุ่งนี้นะคะ สีก็จากดอกไม้ธรรมชาตินะคะทุกท่าน เทศบ่หวานหลายเด้อจ้ะเทศกลางๆ เพราะว่า ต้องผัดแบบ ผัดให้แห้งเลยเนาะ หอมมาก หอมมากทำข้าวเหนียวแก้วนะคะ เราก็จะหัวกะทิ นะคะ ใช้วันนี้ใช้กะทิชาวกอก ไม่หวานมาก เอ้ยไม่หวานไม่มันมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะ ขอเจข้นกันด้วยอย่าผึ่งไล่สดซ้ำนี่ก่อนค่ะ มันข้นบ่ได้เด้พี่น้องเดี๋ยวก็ต้องหาหมองตังแล้ว ไม่ใช่ใหม่